นี่เราจะพาลูกค้ามาชมเกี่ยวกับอะไรคะพี่เบียร์
ในส่วนของ หลังจากที่เราไลฟ์สดอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของลูกค้าคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็คือ อยากให้เราพาไปชมในส่วนของ วิธีการสมสี แล้วก็สูตรสีอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับสีนะครับ
ค่ะ ใช่
วันนี้เดี๋ยวทางเราพาไปเจาะลึกเลย
ไปเจาะลึกไปชมข้างในเลยนะคะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวไปชมกัน
ตามมาเลยค่ะ
ตามไปเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องผสมสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
ก็ตรงนี้จะเป็นหลักๆเลย เครื่องเทียบสี
ใช่ครับ
ของทางโตโยต้าอำนาจเจริญของเรานะคะ โดยที่จะเอาเครื่องนี้เนี่ย ไปเขาเรียกว่าอะไร
ไปยิงที่
ไปยิงที่รถของลูกค้า
ใช่ครับที่สีรถ
ค่ะ ที่สีรถของลูกค้าปุ๊บ แล้วก็นำมาผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวกล้อง pan ไปที่คอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ
ครับอุปกรณ์เราใช่ครับ
แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์จะประมวลผล
ใช่ครับ
ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่าค่าหรือว่าเฉดสีของสีเนี่ย100%แน่นอนนะคะเพราะว่าเราทำเขาเรียกว่าอะไรพี่เบียร์ผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะคะ
ครับผม
แล้วก็มีการพ่นเทียบอีกทีหนึ่งก่อนที่จะไปพ่นรถจริงให้กับลูกค้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องนะครับ
โอเค
ก็เป็นตัวเทียบสีมาตรฐาน
มาตรฐานโรงงานนะคะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปที่ห้องพ่นสีกันต่อนะคะตามที่ลูกค้าขอมา
ครับผม ครับ ก็ขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวพามาชมในส่วนของห้องอบสีนะครับเป็นมาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี2ห้องนะครับ
ห้องที่หนึ่งแล้วก็ห้องที่สอง
ห้องที่2 แล้วก็ในเป็นตัวนั้นจะเป็นในส่วนของ
งานซ่อมด่วน
ซ่อมด่วนนะครับ แล้วก็จะมีตัวข้างนอกด้วย ตรงนั้นจะเป็นเหมือนไฟ
ใช่
เขาเรียกอะไรอินฟราเรด
ไป ใช่ค่ะ
ใช่ครับที่เป็นแบบอบด่วนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาชม
ข้างในกันเลย
ข้างในกันเลยที่ชิ้นส่วนงานเราพ่นไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ ตรงนี้จะเป็น แผงกระบะนะครับ แล้วก็ smart cab นะครับ น่าจะเป็นของรีโว
รีโวแคปนะคะ
ใช่ครับ ก็ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ ชิ้นส่วนงานทุกชิ้นนะครับ ต้อง ติดกระดาษหมดนะครับ กระดาษให้เนียบนะครับ ครับดูตรงแผงกระบะก็ได้ครับ ต้องติดกระบะคุมไว้นะครับ เพื่อไม่ให้โดน ส่วนอื่น ครับผม
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะชมอะไรเกี่ยวกับศูนย์ตรวจถังและสีนะคะ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาในเพจนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ในโพสต์ ของศูนย์ตรวจถังและสีนะคะ
ครับผม
ก็พวกเราสองคนก็จะพาคุณลูกค้าไปชมในทุกๆที่ที่คุณลูกค้าอยากไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาก็พาไปได้นะคะ
ใช่ครับ
ขึ้นลิฟต์ก็ขึ้นให้ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะ request มาเลย
ทำมาหมดแล้ว
นะคะ ทำมาหมดแล้วเป็นทุกอย่างให้ลูกค้าแล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากศูนย์ตรวจถังและสีไว้ด้วยนะคะ
ครับผม
ก็บริษัทโตโยต้าอำนาจเจริญนะคะ เปิดทำการ 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกานะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อด้วยนะคะที่ 045511777 แล้วก็
ครับผม
045511333 นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ